งามแสนงามอย่างหยดย้อย งามสาวชาวไรอ้อย อ้อยเอ่ยพี่คอยหวังเธอให้ทาน
อ้อยในดินแดนดงนี้ คงไม่หวาน
หวานเจ้าของเป็น พยานอันอ้อยเธอหวานคงเกินตาลใครได้ทานมีเบื่อหน่าย
หากพี่ได้ชิมแล้วคงเคยลิ้มเพียงโคนโยนปลายจนอ้อยอาย ตรมตรม
ชิมจนปลายยังไม่วายหวานในอารมณ์
หวานเพียงเชิงคำคมพอชื่นชมแล้วคงเคยชา
ชาญยังยวนชวนให้กลืนไว้ในดวงมาร
ฝืนจนใจรำคาญคงต้องการทิ้งชานไปพลัน
ขอชิมอ้อยใจ
อุ๊ยใครให้กัน
โทเพียงเปลือกมัน
รถคงไม่ทันเทียมเนื้อ
หวังว่าน้องคงจุนเจือ
ในหทัยน้องยังคลุมเครือ
จงเชื่อใจมิปอกก่อน
แต่พี่ชื่นใจแล้วคงจ
พื้นดินใจอาวรณ์ชิมอ้อยดอนจนตายขอชิมอ้อยใจ
อุ๊ยใครให้กัน
โทเพียงเปลือกมัน
รถคงไม่ทันเทียมเนื้อ
หวังว่าน้องคงจุนเจือ
ในหทัยน้องยังคลุมเครือ
จงเชื่อใจมิปอกก่อน
แต่พี่ชื่นใจแล้วคงจ
พื้นดินใจอาวรณ์ชิมอ้อยดอน จนตาย
โอ้โห สุดยอด
สวัสดีครับ
น้องลินน้องทัศน์สวัสดีค่ะอันนี้บอกจากใจพี่ผู้นั่งฟังใกล้ๆนะ
สวัสดีหลิน ครับ
หวานกับอ้อยก็เสียงหนูสองคนนี่แหละลูก
ขอบคุณครับขอบคุณ
จริง
จริงๆ
ครับขอบคุณ
พี่ตุ๊กกี้
สุดยอด
ครับ
ยิ้มหวานเลยอ่ะ
วันนี้มีข่าวดีนะ
คอนเสิร์ตอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ
ใช่ครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ชื่อว่าคอนเสิร์ตสืบสานเพลงสุนทราภรณ์ครับ
อืม
จัดโดยเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าครับเป็นคอน้
โอ
ครับ
เสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีเลยครับ
ครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน และสำคัญคือการกุศลด้วยเหรอ
ถูก
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วไปช่วยที่ไหนยังไงบ้าง
ต้องค่ะ เป็นคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ ค่ะ ก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะไปช่วยที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ศูนย์เชี่ยวชาญไตเทียมครับ
โอ
ใช
โอ้
้
ใช่ค่ะ
ครับ
แถวบ้านเราเลยนะพี่นะจะว่าไปอ่ะ
ใช่แถวบ้านเราเลยทำไมพี่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนี้อ๋อ
เออ เอ้ยต้องไปต้องไป
อ๋อโอเค
ยังไม่จัดยังไม่จัดพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไปร้องแต่ไปช่วยดูไปดูไปซื้อบัตร
อ่
อ่า
ตอนนี้ขายบัตรแล้วหรือยังคะ
า
ขายแล้วครับ
ตอนนี้ขายแล้วค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรแล้วครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับพี่ตุ๊กกี้ แล้วก็บัตรมีหลายราคามากครับ แล้วแต่จะสะดวกเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปให้พี่แอมบอกไปว่านอกจากได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วยังร่วมทำบุญกับทางมูลนิธิด้วย
ใช่ค่ะรวมถึง
โอ้ดีจัง
ครับผม
มีสองศิลปินแห่งชาติค่ะ มีคุณรวงทองทองลั่นทมค่ะแล้วก็
อืม
ว้าว
มีคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสด้วยค่ะ
ไปหมดเลยนี่ไงคุณอาม
แล้วก็
มีพี่อาร์มไปด้วยค่ะ
ก่อนกันก็ไป
อาสาไปด้วยครับอยากไปร้องเพลงกับน้องๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้จะไปข้างหน้าแล้วกัน
ถือป้ายไฟนะพี่นะ
เออใช่ถือใบไฟข้างหน้าให้ทั้งหมดเลย
เออนะฮะ
เออไปกับทีมงานประมาณ พันหกร้อย คน การกุศลนี่พี่เต็มที่มากเลยอ่ะฝากทุกคนติดตามแล้วก็ซื้อบัตรเลยค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ
ครับ
เวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปเนอะใครที่สนใจนะคะ
ใช่ครับ
สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมได้ที่เพจของเราเนาะ
ครับผมเอ่อเปี่ยมสุขรักเพลงเก่าครับ
ค่ะ
ก็จะแสดงที่หอประชุมใหญ่ครับ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ผมมีรอบเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ครับผมใครที่สนใจก็สามารถซื้อบัตรได้เลยนะครับ
อืม
ตอนนี้บัตรเดินไวมากฮะ
ใช
เดินไวมาก่สิไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรมีหลายราคามากๆเลยนะคะใครก็ตามค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนไปซื้อที่นั่นเพราะตอนนี้บัตรวิ่งไวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆครับวง
ครับผม
ค่ะ
ดนตรีสุนทราภรณ์วง original นะต้นฉบับเลยนะแล้วศิลปินก็อย่างที่เห็นเพียบมากมายขนาดนี้คุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ปานธนพรยังไปเลยพี่
ใช
อุ้ยเหรอ
จริ่งๆฮะมากมาย
อ่ะไม่งั้นพี่ต้องไปแล้วล่ะพี่ต้องไปแล้วล่ะถ้าพี่ปานไปพี่ต้องไปแล้วล่ะ
ครับผม <laughs> สุดยอดนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
น้อง
น้องทัศน์น้อง
ครับขอบคุณ
น้องหลิน
ลินขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ลูกขอบคุณนะคร
มากค่
เดี๋ยวติ
ับ
ะ
ดตามเพลงเอกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ